มันมีแต่เมนูลูกคุณหนูอย่างเรา นะคะแค่กดไปสองเมนูก็สี่ร้อยหกสิบแปดบาทละ <laughs> มีแต่เมนูลูกคุณหนูอย่างเรานะคะเพราะว่าแค่กดไปเบาๆสองเมนูก็สี่ร้อยหกสิบแปดบาทละ แต่ว่าวันนี้เราจะกิน เซลมอนนะคะ เราจะกินเซลมอนเซลสลัดผักรวมฤดูกาลบวกกับสเต็กแซลมอน นะคะอันนี้ก็จะ หรือชุดเซลมอนชิ้นเลยนะคะอันนี้จะไข่ชุ่มหนึ่งฟองแล้วก็มีเห็ดแล้วก็รวมผักอะไรใดๆทั้งหมดเลยอันนี้ เอออันนี้อันนี้ก็ดูน่ากินนะคะทุกคน นะคะก็ ตาสวยจึ้งอืมสวยสิ ไม่ต้องมาหาชม เอานี้ละกันเอานี้ละกันเพราะว่าเมื่อกี้ก็สั่งผักแล้วเอานี้ละกันเอานี้ละกัน อ่ะ ก็เอาเป็นน้ำมันมะกอกเลมอนเกลือชมพู หรือเป็นน้ำมันมะกอกแอปเปิลน้ำผึ้งเมื่อวานเมื่อวานเอาอันนี้ไปแล้วเอาเกลือชมพูบ้างลองดู อ่ะทั้งหมดนะคะ เออหนึ่งพันหกสิบแปดบาทอีอ่ะ อืมนะคะเอา อ่าส่งไวนะคะเราจะใช้การส่งไว นะคะอืม ไม่เอาอันนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาแค่นี้พอ จัดส่ง วิธีพร้อมเพย์แล้วกันนะคะ พร้อมเพย์เราใช้วิธีการพร้อมเพย์นะคะในการที่ อืม เราก็ต้องมีช้อนสิไม่มีช้อนไม่มีอะไร เราจะกินได้ยังไงเออ อ่ะเรียบร้อยแล้ว เลอเลิศนะคะอาหารเพื่อสุขภาพเลอเลิศนะคะ สั่งแล้วเรียบร้อยเอ่อใช้เวลาในการจัดเตรียม โอ้โห อ่ะคุยกันก่อน ยังกลับไม่ยังไม่ได้กลับบ้านนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีถ่ายหนังยังไม่ได้ถ่ายหนังวันนี้ไปงานโอ้ย วันนี้ไปงานมา อึ๊บอึ๊บ วันนี้ไปงานมาจ้ะ วันนี้ไปงานอะไรนะวันนี้ไปงานมิชานนะคะไปนั่งกรรมการให้หมอนกยลดานะคะพี่หมอนกก็เป็น คนที่มีพระคุณกับดิฉันนะคะเพราะว่าหมอนกก็ อาจารย์จำรูนก็ทำจมูกให้ทำอะไรให้ นะคะก็ได้ความสวยความโซจึ้ง มาจากเซนจูรี่คลินิก เออ ไป อืม นะคะ เข้าใจว่าผู้ประสบภัย มีความเครียด และ แต่ก่อนที่ผู้ประสบภัย กำลังจะโพสต์ให้กำลังจะโพสต์ให้ ดิฉันโพสแล้ว อ่ะมา ยังไงกันสวัสดีหนึ่งพันท่านนะคะเขาจอเขาใจด้วยรอกินข้าวค่ะเธอ โอ้ยหมด สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คน ยาม เหยียด เออสั่งไปแล้วจ้า สั่งไปแล้วนี่กำลังเตรียมอาหารแล้ว อิสมาแอร์ คนที่มาส่งให้ดิฉันเป็นพี่คนมุสลิม อิสมาแอร์ แต่เดี๋ยวจะให้ตะลงไปเอาแต่เดี๋ยวจะให้ตะลงไปเอาจะไม่ลงไป แล้วก็จะนั่งกินนะคะทุกคนจะนั่งกินแล้วก็จะนั่งเมามอยอะไรใดๆไปนะเผื่อจะขายเดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้ขายปลาไหมเพราะว่าสามทุ่มแล้ว พรุ่งนี้ก็จะต้อง อืม สวยมากเออ ทุกคนแต่ทำไมยอดผู้อันนี้เยอะจัง ยอดผู้อันนี้เยอะจัง ยอดผู้ผู้ทู่ที่อันนั้นนะเสียชีวิต มาดูข่าวจริงข่าวปลอมดิฉันก็ รอดูอยู่เหมือนกันเออนะคะ คุณแพรรี่วันนี้สวยมากเออวันนี้แม่สวยมากวันนี้สวยมากโอ้ให้สวยบ้างเถอะ <laughs> ให้สวยบ้างเถอะไปเป็นกรรมการแล้วไม่สวยก็ขายขี้หน้าเขาสิแต่ละคนก็มีแต่สวยๆทั้งนั้น ทุกคนเก่งมากค่ะวันนี้ก็ นะมิสทานน้องจาก เอ่อนครศรีธรรมราชนะคะก็วันนี้ก็ได้มงได้มงในที่นี้หมายถึงว่ายังไม่ได้มงมิทานนะคะแต่ว่าเข้ารอบนะคะผ่านการ ตัดสินนะคะได้ที่หนึ่งในรอบที่ฉันจำชื่อรอบไม่ได้ มันเป็นรอบเหมือนกับการ speech การพูดก็ได้เข้า fast track ได้เข้ายี่สิบคน รอบสุดท้ายยี่สิบคนเอออัตโนมัตินะคะน้องเก่งมาก มามืดเลยทีเดียวนะคะแต่เก่งความสามารถดีเวลาขึ้นเวที speech แล้วก็แบบพูดจาฉะฉานมีความสามารถนะคะสามารถแหล่ได้อะไรได้เออ present ตัวเองได้ present จังหวัดตัวเองได้อะไรได้อย่างเงี้ยครับทำเวลาดี นะคะทำเวลาดี นะคะก็ถือว่ายากนะถือว่ายากนะทุกคนการไปยืนอยู่บนเวทีแล้วเราแบบต้องแบบควบคุมสติอะที่สำคัญที่สุดเลยนะคนที่ไม่เคยแบบว่าคนที่ไม่เคยแบบว่าประกวดอะจะไม่รู้หรอกนะฮะแต่ว่าถ้าคนที่ที่ อยู่บนเวที ขึ้นประกวดเนี่ยเขาจะรู้ว่ามันยากมาก เออนะคะอ่ะสวยเหมือนเซเลอร์มูนเลยขอบคุณค่ะวันนี้พี่ครับแต่งหน้าให้มีคนเดียวค่ะที่แต่งหน้าดิฉันได้คนอื่นแต่งไม่ได้เลยจริงๆ เดี๋ยวคอยดูสภาพพรุ่งนี้ไปกองนะ แต่เราเข้าใจนะว่าทำไมกองถ่ายเขาต้องแต่งแบบนั้นเพราะกองถ่ายเขาไม่ได้เน้นความสวยเขาเน้นความเป็นธรรมชาติ แล้วเขาแต่งหน้าหลายคนช่างกองเขาจะแต่งหน้าหลายคนแต่นี่เขาแต่งเราคนเดียวไง นะคะก็อืม นั่นแหละ อืม ติดตาม Creator Live แล้วขอบพระคุณค่ะขอบคุณสำหรับใจส้มด้วยนะคะขอจอขอใจให้หน่อยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะขอจอขอใจให้หน่อยเดี๋ยวเราทานข้าวกัน เดี๋ยวเราทานข้าวกันค่ะอ๋อหมดแรง หมดแรงอ่อนล้าวันนี้กินข้าวไปแค่จานเดียวเองกินข้าวที่กอง กินข้าวที่กองไปจานเดียว กินข้าวเหมือนถ้าเป็นข้าวผัดอเมริกันหรือเปล่าน่าจะใช่น่าจะเป็นข้าวผัดอเมริกันนะคะเขามีเขามีข้าวเลี้ยงอยู่ เขามีข้าวเลี้ยงอยู่ อืมวันนี้คุณแพรรี่สวยมากขอบพระคุณค่ะเออเขาเจ้าเขาใจเขาอะไรให้กันหน่อย นะคะเดี๋ยวดิฉันเอาตะกร้าขึ้นสักนิดนึงดีกว่านะคะเพื่อที่ทุกคนจะได้แบบว่าเออ support ซับใจเขาเจ้าเขาใจนะคะอืม เพื่อที่แบบว่าทุกคนจะได้แบบ เออนะ ได้ดิได้มาแบบ ซับจิตซับใจซับอะไรกันนะได้รับปลาแล้วขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยเออเห็นแพรรี่ถามคำถามดีมากอ้าวเราก็ต้องถามที่ประชื่น ถามไป เพื่อให้นางงามได้ตอบนะคะอืม นางงามก็ต้องตอบตอบแพรมาค่ะเออ พี่กะทิตลกมากชอบพี่กะทิก็น่ารักกะทิกะทิ <laughs> ตลกอ่ะ ช็อตช็อตนางงามเวอร์ สวยมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนานๆให้สวยที <laughs> นานๆให้สวยทีเถอะค่ะนะคะ เออนานๆให้สวยทีสวยคือต้องสวยเลยวันนี้เงินเดือนออกแล้วมาเลย กดตะกร้าได้เลยค่ะสวยสวยมากน้องๆสวยมากเป็นสาวทานที่สวยมากสวยแบบ หุ่นดีอ่ะอิจฉาหุ่น อิจฉาหุ่น หุ่นดีมากหน้าสวย หุ่นดีหน้าสวยแต่เรามันไม่ได้ละ สึกช้าไปนิดนึง ถ้าดิฉันไม่สึกช้านะดิฉันไปไกลกว่านี้นะถ้าเรารู้ว่าเราจะเป็นแบบเนี้ย นะแต่ตอนบวชเราไม่รู้ไง เราไม่รู้เราไม่ได้รู้ว่าเราจะเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้ไงนะนี่แหละเขาเรียกว่าชีวิตไม่งั้นก็เทข้อมูลไปเลยตั้งแต่ ตั้งแต่แบบ ประถมอะไรก็ว่าไป <laughs> ละมุนนีไปเลย <laughs> เออ มันมันอันนี้ไปนิดนึงละอายุมันเยอะไปแล้ว อายุมันเยอะไปแล้วถ้าจะไปเทคไปอะไรมันไม่ไหวละร่างกายมัน มันทรุดโทรมไปเยอะแล้วมันบูตไม่ทันแล้ว <laughs> ร่างกายมันทรุดโทรมไป อืม มันยากแล้วมันยากมันยากไม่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 สั่นแล้วเอาแค่นี้พอพี่ไม่เอาแล้วมัน มันต้องพอดีนะเพราะว่ามันมี มันมีผลหมดกับสภาพอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเพราะถ้ามันเทคแล้วก็ต้องทานยาตลอดอะไรตลอดไม่อันนี้ฉันแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันกลัวอองน่ะ กลัวออง กลัวอองเอาแบบนี้ดีกว่ารู้สึกแบบนี้โอเคละ <laughs> แบบนี้โอเคละกลัวจะอองอ่ะกลัวจะหลุด เอาแบบนี้ดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่าใช้ชีวิตง่ายดี ใช้ชีวิตง่ายดี เออเอาแบบพอดิบพอดี พอดิบพอดี เดี๋ยวเอาอีนะคือเวลาลงหลุมกัน อืมอีพวกแบบ รำคาญรำคาญ ชอบมาถามคนนู้นไปไหนคนนี้ไปไหนมึงไม่ไปตามเขาล่ะ มันยากไหมที่มึงจะไปตามเนี่ยมันไม่ได้ยากเลย กดติดตามสักที เออสวยค่ะแม่ขอบคุณค่ะ แล้วก็เก่งมากนะคุณคิดว่าสาวทานเนี่ยสาวแบบสาว ทานหรือพวก ที่เป็นแบบเนี้ยนะคะ โอ้โหเก่งเยอะ วันนี้ในรู้สึกกาฬสินธุ์นะถ้าจะไม่ผิดเป็นหมอเลยนะคะไม่เป็นพยาบาลมีทั้งนักศึกษามีนักศึกษาปริญญาโทจากจุฬาด้วยเอ่อน้องลงลงประกวดในนามของจังหวัด ยะลา จังหวัดยะลานะคะอืมเป็นนิสิตปอโทแล้วก็เป็นคนที่ออกมา เคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของเพศสภาพการแต่งกายของนิสิตตามเพศสภาพจนทำให้ที่จุฬาเปิดกว้างสามารถให้ นิสิตที่เป็นเพศหลากหลายสามารถแต่งแต่งกายตามเพศสภาพได้หมายถึงใส่นักชุดชุดนักศึกษาผู้หญิงเข้าเรียนในมหามหาวิทยาลัยได้โอ้ยแต่ละคนเลิศเลิศทั้งนั้นน่ะ เก่ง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  ต้องชื่นชมชาวทานด้วยกันนะคะเก่งมาก ถักใจ ขอหนึ่งบ้านได้ไหมคะเออหนึ่งบ้านได้ไหมล่ะไม่เห็นมีใครกดล่ะอาปาอินซีจากใครเงินออกแล้วอะไรแล้วก็อุดหนุนแม่ค้าสักบ้านหนึ่งนะ